ทั้งหมดสี่รางวัลเนาะ
ขาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะแม่นะ
หนูจะกลับบ้านไหนใครใส่ซาบีน่ายกมือให้หนูดูเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่พี่จ๋าซาบีน่าสีประจำซาบีน่าคือสีอะไรคะ ไหนคะสีม่วงอ่าเห็นแกยิ้มปุ๊บรู้เลยไฟเฟยอ่ะม่วง
แม่สมอนห้าร้อยขอบคุณนะคะ ขาดหกร้อยนะคะตอนนี้นะคะ
ม่วงหมดเฉดสีเดียวกันหมดให้รู้ว่าซาบีน่าของเราคือโทนสีม่วงนะแม่เนาะ
นี่ไง
วันนี้มีใครมีสีม่วงในตัวบ้างยกมือให้วิดูหน่อยค่ะ ไหน จ๋า
เคสมือถือม่วงม่วง
ไหนคะ เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ คนไหนมีสีม่วงเยอะสุดหนูแจกกระเป๋าให้ก่อนเลย
เยอะสุดอีก
อ่าแต่หนูมีสิทธิพิเศษให้ใครใส่ซาบีน่าไม่ว่าจะเป็นสีอะไรหนูเพิ่มคะแนนให้อ่า
จะดูยังไง
โอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
ต้องแหกยี่ห้อให้ดูด้วย
ซาบีน่าด้วยขออนุญาตนะคะคุณแม่ขออนุญาตจับตะเข็บนิดนึง อุ้ยแม่ ห้าเนี่ยรู้เลย
เอาไปทำไมอ่ะ
ซาบีน่าของแท้โอ้โห
ไม่เอาคืนมา
แม่เขาสับอร่อยมากเลยคุณแม่เขาใส่มาสามตัวนะคะ
แม่หวานโอกันโนสองร้อยนะคะ
มันอาจจะนิดหนึ่งคุณแม่
แม่ขาดเท่าไหร่แล้ว
ไปไม่เอาโกรธนะ เดี๋ยวเดี๋ยวการว่าเกิดน้องอยู่หน้าทางเข้าเนี่ย
ขาดสี่ร้อยนะคะพี่สันทนาสองร้อยขาดสองร้อยค่ะ
แม่เปิดปุ๊บเห็นเลยใส่ซาบีน่าเพราะว่าน้องน้องบอกคุณแม่ไปแล้วเนาะว่าเดี๋ยววันนี้ให้ใส่ซาบีน่ามาด้วยใช่ไหมหนูจะบอกน้องเลยว่า
ขาดแค่สองร้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะแม่นะเดี๋ยวยอดต่อไปจะกลายเป็นแก้รอนะคะแม่แม่โอนมาได้เลยเรื่อยๆนะคะเพราะว่า
แม่รักน้องถึงขนาดไม่เอาป้ายออก อ่ะใครมีสีม่วงเยอะสุดในร่างกายยกมือค่ะตอนนี้คุณพี่นับให้หนูหน่อยว่ากี่ชิ้น
มาลัยออนไลน์หนูสองพันนะคะ ครบแล้วหนูก็จะ
นะกี่ชิ้นนับเป็นชิ้นมาเลยค่ะนับเป็นชิ้นสมมติเสื้อหนึ่งเสื้อหนึ่งกางเกงสองอย่างนี้เอามา
อ่ะ หนูก็จะไอ้นี่เลยนะคะหนูก็จะปิดยอดออนไลน์นะคะขาดอีกสองร้อยนะคะ
อ่าคุณพี่กี่ชิ้นคะ หนึ่งสองสามสี่สี่ชิ้นค่ะห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้วมีใครมากกว่าห้าไหมคะ เสื้อเสื้อชั้นในสีอะไรคะโอ้ได้หกก็เป็นหกเลยนี่ตอนนี้ล่าสุดหกชิ้นค่ะ
ม่วงเลยเหรอ ว้าว
หกชิ้นหกชิ้น
คุณแม่พิมพ์นะคะสองร้อยนะคะแม่พิมพ์ก็
เอาแล้วเอาแล้ว แบงค์ห้าร้อยนับนะแม่นะ
แม่ตัดจากแม่พิมพ์เลยนะคะตัดจากมาลัยแม่พิมพ์นะคะมาลัยออนไลน์ครบแล้วนะคะยอดต่อไปนะคะแม่ชนทิชาสองร้อยจะกลายเป็น
รอบหน้าแม่ธนาคารมาเลย ตอนนี้หกชิ้นอ่ะ หกเอาหกเท่ากันแม่ต้องหามาเพิ่ม เก้าแล้วเก้าแล้วแม่มาเก้าแม่มาเก้าแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เก้าชิ้น
จะกลายเป็นค่าแก้รอนะคะเพราะว่าแก้รอไม่ได้หามาหลายงานแล้วนะแม่นะ
แม่มาเลยเก้าแล้ว เก้าชิ้นนะ
วันนี้นะคะแก้รอมา
หนึ่งอ่ะสิบชิ้นแล้วอ่ะสิบสองแล้ว สิบสองสิบสองแล้วสิบสองแล้วสิบสองนี้เยอะเลยเยอะเลย feeling เหมือนประมูลกระเป๋าอ่ะ
อ่ะแม่
สิบสองชิ้น อ่า ขออนุญาตนะคะคนนี้ชนะ เอาแบบนี้นะคุณพี่รู้กติกาล่าสุดยังคะ
รู้ค่ะ
กระเป๋าแลกแบงค์นะคะ
ได้
เดี๋ยวก่อนนะคุณพี่อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ ชูนิดหนึ่งชูนิดหนึ่งโห โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว กี่ใบคะพี่
โอ้ยเขามีบัตรเครดิตด้วยว่ะ
กี่ใบคะ
เอาไปเลย
อ้าวหา
อย่าไปปนกันนะ
คุณแม่อย่าลืมนับนะว่ากี่ใบตอนเดี๋ยวตอนคืนไม่เท่าเดิม เอาละค่ะ และคุณแม่สวยๆของหนูมีใครสู้ไหมคะดูก่อนสายเปย์ที่แท้ถูกนับสามสองหนึ่ง winner
เย้
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันโอเค
ไปเอาเลยค่ะ
หนึ่งเดียว
เอากำไรภูเก็ตมา
คุณแม่มาแม่มาแม่มาจ้ะ
อ๋อนึกว่ากำไรภูเก็ต
นี่ขออนุญาตนะคะคุณแม่ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
มองกล้องนะคะ แม่ feeling ของคนนางแบบแม่เอาแบบไม่ขายแบบ
แม่ตุ๊กชนะนะคะหนูควักแบงค์ห้าร้อยออกไป
นะ ลุกคุณแม่ลุกค่ะ หนึ่งสองสามซาบีน่าเย่
ประมาณสามสิบกว่าใบ มันมันเป็นสีม่วงทั้งหมดไง
มากเลยนะคะคุณแม่
แม่ตุ๊กชนะเลยจ้า
ขอบพระคุณ อ่ะเมื่อกี้นี้ใครเข้าร่วม ไม่เข้าร่วมไม่เป็นไรเข้าร่วมอ่าหนูขออนุญาตนะคะ
เนอะทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้
เป็นแมสสวยๆเอามาเมื่อกี้เมื่อกี้ใครเข้าร่วมกับหนูบ้างนะใครเข้าร่วมยกมือเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ๋าอันนี้จ๋านี่จ๋านี่จ๋านี่จ๋าแล้วก็คุณพี่ด้านหลังเลยคุณพี่ด้านหลัง จ๋าคุณแม่
นี่ไงเอาไปดิ
แบงค์โอ้โหนี่แต่ละคนแบงค์ห้าร้อยได้ไหม
ได้มา
มีแบงค์กี่อันออกมาเดี๋ยวเดี๋ยว แลกได้นะแม่นะแม่แลกเดี๋ยวก่อนนะคะเมื่อกี้นี้คุณแม่ที่ที่เอ๋โอเคค่ะ
คราวที่แล้วไม่รู้ไปไว้ไหนหมดเลย
จ๋า
เอากลับบ้านไปสองอัน
แม่หนูโอ้แม่แต่ละห้าร้อยเลยเหรอเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาหนูแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่แม่ค่ะแม่รัตดาห้าร้อยออนไลน์สองร้อยของแม่รัตดานะคะ
จ๋า คุณแม่เก็บแบงค์ห้าร้อยไว้ก่อนเดี๋ยวแบงค์ห้าร้อยก่อน
ขอบคุณนะคะคุณแม่รัตดาจะกลายเป็นค่าแก้รอแล้วนะคะ
นี่เห็นไหม พี่ๆของหนูสายเปย์ที่แท้ดูน่ารักมากไหนมีใครคุณแม่คนสวยของหนูท่านนี้มาจากจังหวัดอะไร
มัวแต่เล่นเกมแม่ขอโทษนะจ๊ะ
มีใครมาไกลอีกบ้างคะ จังหวัดไหนคะคุณพี่ จ๋า อู้
แม่พิมพ์เห็นแล้วนะคะพี่สันทนาเห็นแล้วนะจ๊ะแม่ชนทิชาเห็นแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
นครพนมเลยเหรอคะ เอามาจากนครพนมก็มีค่ะมีใครมาไกลอีกบ้างคะ แม่มาจาก
ต่อไปนะคะเป็นค่าแก้รอนะแม่นะใครจะแก้รอแจ้งมาเลยนะคะวันนี้นะจ๊ะ
อุบลมีมาจากอุบลด้วย ที่ไหนคะ อุดร
มาลัยหนูปิดไปแล้วนะคะหมื่นสองนะคะ
อ่ะ ชุมพรโว้ ชุมพรแป๊บนึงนะเมื่อกี้ เมื่อกี้คือจับจังหวัดแม่อยู่อ่ะตอนนี้นะคะที่ทีมงานแจ้งมา
พี่ต้องให้ไง
ล่าสุด พี่จีพี่จีขอโทษด้วยนะเมื่อกี้จับจังหวัดแม่ขอโทษขอโทษขอโทษ
แก้รอ แก้แก้ไม่งั้นไม่ผ่าน
อ่ะ ล่าสุดนะคะ
แก้ไม่งั้นไม่ผ่าน
โอเค ฝั่งนู้นใช่ไหม ฝั่งนู้น ตรงนู้น
ขอบคุณแม่รัตดาด้วยนะจ๊ะแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะ
อ๋อ ขยับ เนาะ คุณพี่ขาเอาอย่างนี้หนูขออนุญาตขยับนิดนึงคุณพี่ที่ที่นั่งอยู่ขออนุญาตนะคะขยับขยับขยับให้ให้หนูหน่อยขยับให้หนูหน่อยนะเพราะว่าลูกลูกค้าบางท่านเลือกเลือกโซนตรงนี้กำลังเลือกสินค้าแล้วมองไม่เห็นนิดนึงขออนุญาตขยับให้หนูนิดนึงนะคะขยับหน่อยนะคะขยับหน่อยนะคะขอบคุณค่ะขยับมาฝั่งนี้ได้นะ
ได้อยู่ หมดแล้วจบแล้ว น้ำปลาโอนให้แล้วขอบคุณนะคะแม่เดี๋ยวหนูไปตอบแชททีเดียวนะคะ
ขยับหน่อยคุณพี่ขยับนี้
อ้าวเอาสมุดไป
คุณพี่ขยับมานี้ได้